พูดถึงในยุคปัจจุบันนะคะเรื่องของเทคโนโลยีเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะการพัฒนานักศึกษาเองนะคะให้มีความรู้ความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยีเพื่อนำไปปรับใช้ในการเรียน แล้วก็หลังจากจบการศึกษาไปแล้ว ล่าสุดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะได้มีการส่งเสริมในการนำเทคโนโลยีนะคะไปปรับใช้กับ soft skill ของนักศึกษาเอง เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถให้ก้าวทันต่อความเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกค่ะ นายณัฐวรพล รัตน์สิริวัชรบุญ อธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล พระนคร กล่าวในงาน RMUTP Vision Day The Next World Beyond the Urban Society หรือว่าโลกใบใหม่ การเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีสู่ทุกมิติของยุคสังคมเมืองว่า ระบบการศึกษานะคะต้องปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องต่อผู้เรียน ซึ่งมหาวิทยาลัยได้ส่งเสริมความเข้มแข็งค่ะ ให้กับนักศึกษาในปัจจุบันให้ก้าวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ด้วยการนำเทคโนโลยีเข้าไปปรับใช้กับ soft skills ภายใต้วิสัยทัศน์ในการพัฒนากำลังคนที่มีความรอบรู้ มีความสามารถในการปรับตัว พร้อมที่จะยกระดับการศึกษาสู่การเป็นสังคมเมืองสมัยใหม่ ผ่านการพัฒนา 4 ด้านค่ะ ได้แก่ด้านนวัตกรรมอาหาร การพัฒนานวัตกรรมหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติ เพื่อการจัดการเมืองอัจฉริยะ การยกระดับรายได้จากการพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็ส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม ในการยกระดับผู้ประกอบการ และการพัฒนานวัตกรรมเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ พร้อมสนับสนุนงานวิจัย การบูรณาการด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรมเข้ามาประยุกต์ใช้ เกิดผลงานยกระดับสังคมและก็ชุมชน อาทินวัตกรรมเรื่องของการอัดข้าวตูแบบกึ่งอัตโนมัติค่ะ ที่มีกลไกชดเชยปริมาตรโดยระบบ Pneumatics แล้วก็การพัฒนาเกมพหุประสาทสัมผัสความจริง เสมือนว่าผู้ป่วยหลอดเลือดสมองนะคะ แล้วก็ทั้งนี้เชื่อว่าการส่งเสริมให้นักศึกษาเนี่ยเข้าถึงการใช้เทคโนโลยีทั้ง 4 กลุ่ม ก็จะตอบโจทย์การส่งเสริมสังคมเมือง เพื่อที่จะรองรับสังคมผู้สูงอายุในอนาคตได้ด้วย นอกจากนี้ค่ะมีการนำเสนอเทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมที่ใช้ในการทำงานจริงค่ะ แล้วก็กิจกรรมสาธิตการใช้เทคโนโลยี VR หรือว่า Virtual Reality การสร้างต้นแบบและการเขียนโปรแกรม การควบคุมหุ่นยนต์อุตสาหกรรม พร้อมด้วยระบบการถอดประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยหุ่นยนต์ การเขียนโปรแกรมจำลองทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็การเขียนแบบ 3 มิติอีกด้วยค่ะ